หันไปด้านนู้นนี่ไงหมูหัน
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซ น้องกาย
วันนี้นะคะเราพาอากงอาม่ามากินข้าวโรงแรมเลยค่ะ
อีกแล้ว
อยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้เราอยู่ที่ห้อง Atelier ชั้น 2 นะคะ โรงแรมพูลแมนกรุงเทพแกรนด์สุขุมวิทนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนมากิน
โอ้โหชื่อยาวค่ะ
Sunday Brunch อร่อยๆ ในมื้อสายควบเที่ยงของวันอาทิตย์กันค่ะ
อ๋อเหรอคะเดี๋ยวตามไปดูกันว่ามีอะไรนะคะ
วันนี้ความพิเศษจะมีอะไรเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวเราพาไปบุกรายอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะไปเลย
สวัสดีค่ะ มากินบุฟเฟ่แบบนี้นะคะ หลายคนนะคะก็คงอยากจะรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะสำหรับบุฟเฟ่ในธีม The Best of Brunch ที่ห้องอาหารนี้นะคะ ลด 50% อยู่ที่ 1,220 บาทเน็ตรวมเครื่องดื่ม
ต้องจองผ่านลิงก์ของโรงแรมนะคะเดี๋ยวขึ้นให้
ถูกค่ะเดี๋ยวดูลิงก์ใน description ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
นะคะ เป็นไงครับหิวอะครับเข้ามาที่นี่เขาจะมีการจัดลายบุฟเฟ่ที่แบบอยู่ ของคาวอยู่ตรงกลาง
ถูกต้องค่ะ
นะคะแล้วก็ของหวานอยู่รอบๆดังนั้นเวลาเข้ามาก็จะเจอผลไม้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวเราบอกก่อนว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่า The Best of Brunch เพราะว่าเขารวบรวมเอาของดีในแต่ละมื้อในบุฟเฟ่ในโรงแรมเขานะคะ
เพราะอะไรคะ
ไม่ว่าจะเป็นมื้อแบบว่าพฤหัสเย็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เย็นอะไรประมาณนี้นะคะ มารวมเป็นมื้อที่แบบจัดเต็มจัดหนักในมื้อเดียวมื้อนี้ในมื้อกลางวันวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ
คาราบะ
อะไรคะ
ปูทาราบะนะคะ
ฮะ
คือมื้อนี้ความพิเศษคือ
โอ้ยปูขนเนี่ย
ใช่เขาจะเอาพวก
ปูยักษ์ค่ะ
อาหารซีฟู้ดนำเข้าไม่ว่าจะเป็นปู
น้ำ
king crab
นี่ฮะ snow crab นะฮะนี่阿拉斯ก้า
snowfish นะคะ snow crab นะคะแล้วก็จะเป็น ตัวหอยนางรมจากประเทศฝรั่งเศสมีทั้งฟินเดนแคร์แล้วก็นอร์มันดีนะคะเอาเข้ามาให้เราอร่อยอร่อยกันค่ะ
อ๋อ โอเค
ด้านนี้ ก็จะเป็นพวกผักนึ่งผักอบผัดผักทั้งหลายแหล่นะคะทานกับพวกเป็นลายสเต็กลาย
โอเค
grill ทั้งหลายแหล่นะคะก็จะมีทั้ง
โอเค
lamb chop มีทั้ง beef ที่เป็นเนื้อวากิวมีทั้งไก่แล้วก็มีเป็นเนื้อหมูนะคะไฮไลท์เด็ดอีกสำคัญคือกุ้งแม่น้ำและฟัวกราค่ะ
โอ้ย โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ฟัวกราที่เนี่ยเขาไม่ได้โชว์นะแต่กินได้ไม่อั้นเวลาเสิร์ฟทีนึงเขาจะเสิร์ฟมา2ชิ้นค่ะก็
โอเค
เวลาสั่งก็กะปริมาณดีๆแล้วกันค่ะ
เดี๋ยว
สำหรับคนที่ชื่นชอบอาหารไทยนะคะเขาก็จะมีทั้งที่เป็นกับข้าวแล้วก็เป็นยำอยู่ทางด้านซ้ายขวาตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวเราไปดูซูชิ
นี่มาดูอากงอาม่าทำอะไรกันนี่อากงอาม่ามาถึงก็
อากงอาม่าตักซูชิซาซิมิกันใหญ่เลยนะคะ
เปิดอาหารญี่ปุ่นนะคะโห
นี่
ซูชิเนี่ยเขาก็จะมีคอยเติมให้เราเรื่อยๆนะคะแต่ซาซิมิก็จะมีเชฟคอย
โอเค หั่นเรียบร้อยแล้ว
ที่ให้บริการเราอยากจะกิน้อะไรอยากจะเอาอะไรมากน้อยแค่ไหนสั่งได้เลยค่ะ
โอ
ป๊าค่ะตรงนี้ดูสิแซลมอนอบค่
อ๋อนี่ปลาแซลมอนนะคะอ๋อ
คือ
ตัวใหญ่มาก
ปกติเวลาเราไปไลน์บุฟเฟ่ส่วนใหญ่เขาจะเห็นเป็นลายแบบนี้แต่จะมีแค่ชนิดเดียวใช่ไหม
มี ใช่
แต่ความพิเศษของที่ห้องอาหาร Atelier เนี่ยเขาเสิร์ฟถึง3ชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแซลมอนย่างแล้วก็จะเป็นแฮมอบน้ำผึ้งแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อห่อพายอง
โอ้อันนี้เป็น แฮมอบน้ำผึ้งค่ะ อันนี้อะไรคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวไปพาไปดูอีกไฮไลท์หนึ่งด้านโน้นอีกที อะไรคะ
น้ำลายไหลค่ะโซนอาหารจีนก็มีนะคะมีทั้งแบบว่าขนมจีบฮะเก๋าซาลาเปาแล้วก็มีหมูหัน
วันนี้มีหมูหันด้วยค่ะนี่มามะด้านนู้นหันไปด้านนู้นนี่ไงหมูหัน
นะคะแล้วก็มี
<laughs> ใช่ป่ะเกส
นะคะนอกจากหมูหันเขาจะมีเป็ดปักกิ่งซึ่งเดี๋ยวเชฟ
ไม่ใช่
อ๋อ
จะห่อเป็นคำๆให้ค่ะ
อ๋อโอเค อันนี้อะไรครับมาม่าค่ะ
อันนี้เป็นขาหมูแบบสเปนเขาจะกินเป็นแบบว่าดิบๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เหรอจัดหน่อยค่ะช่วยจัดหน่อยค่ะโอ
เชฟ้แล่ให้ดูสไลด์ให้ดูเนี่ย
โอ้
สวยงาม
โห
น่ากินเดี๋ยวเรามาตักดีกว่าค่ะขอพาไปชมไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งตามมาค่ะ
สวยงาม
แล้วเราก็มาถึงไฮไลท์พิเศษของที่นี่นั่นก็คือ cheese room นะคะที่เขาให้บริการเสิร์ฟชีสถึง 20 กว่าชนิดเลยนะคะ
โอ้เป็นชีสนำเข้าหรือเปล่าฮะ
จากหลายๆประเทศถูกต้องค่ะและที่สำคัญคืออะไรรู้ว่าปกติบุฟเฟ่เนี่ยเขาจะเปิดห้องอาหารตอนเที่ยงถึงบ่าย
โอเค
3แต่ถ้าเราสามารถนั่ง enjoy นั่ง drink ไปเรื่อยๆนะคะเขาก็จะให้บริการห้องชีสเนี่ยถึงบ่าย 4 โมงด้วยกันค่ะ
โอเค ว่าไงนะ
ตรงนี้มีกระติง
มีกระทิงค่ะนี่มีไวน์ด้วยนะคะก็มี free flow ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะราคา free flow ไวน์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะอยู่ที่700 บาทบวกๆนะคะ
โอเคค่ะ เอาละค่ะโซนนี้เด็กๆน่าจะชอบนะอะไรคะน้องเกสมีอะไรบ้าง
โซนนี้เนี่ยน่าจะถูกใจเด็กๆนะคะ เป็นโซนของหวานเป็นไอศครีมแล้วก็มีเครป
ไอศครีมค่ะ โอ้นี่มีเค้กทำสดๆด้วยนะคะ
ทั้งเครปคาวเครปหวานนะคะไอศครีมเนี่ยนอกจากตักเป็นสกู๊ปแล้วนะคะเขาสามารถ
อุ้ยมีอะไรครับกับ
ทำเป็นไอศครีมผัดได้ด้วยค่ะ
โอ้ มีไอติมผ่านด้วย
ไอศครีมเทปันยากินะคะ
แล้วไอ้น้องเกสพาไปดูตรงนู้นหน่อยลูกมีอะไรบ้าง
นี่ตรงนี้นะคะแบบว่า น่ากินมากๆ
อันนี้เป็นเค้กเนาะพวกเค้ก
อยากกินอันนี้อยากลองกินนะมันคืออะไรอะมันน่ากินมาก
เดี๋ยวเราหยิบจองไว้ก่อนเลยดีไหม
นี่เขาบอกว่าขนมหวานที่นี่ถ้าเห็นอะไรน่ากินแล้วต้องหยิบไปที่โต๊ะก่อนเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวหมด
มันไม่ใช่ว่าหมดแล้วไม่เติมนะคะแต่เขาเติมในรูปแบบอื่นเพราะว่ามันมีของหวานที่เขาอยาก
แล้วเปลี่ยน เปลี่ยน
present หลายอย่างมาก
โอเคตรงนี้สนุกค่ะตรงนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ
ตรงนี้สนุกเป็น ช็อกโกแลตแผ่น
เฮ้ยลองทุบกันไหมให้ไกล
ช็อกโกแลตที่นี่นะคะเขานำเข้าจากนิวซีแลนด์เลย
ให้ อ๋อโอเคเดี๋ยวใจเย็นนะเอา
นะคะ เวลาจะทานเขาจะให้เอาค้อนทุบอากายทุบ
หนูขอถูกเอง
อย่าทุบไปไกลทุบแค่ตรงนี้
ไปทุบโอ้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 โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทุบให้มันแตกเป็นแผ่นเล็กๆพอแล้ว
<laughs>
เราก็หยิบอีก
โอ้โอ้โหอร่อยไหม ฮะอร่อยอ่ะอ๋อ
อร่อย
คือถ้าเป็นช็อกโกแลตเขาจะเป็น dark chocolate จะไม่ค่อยหวานนอกจากขนมหวานเป็นไอติมเบเกอรี่เครปสไตล์ฝรั่งแล้วใช่ไหมคะเขายังมีแบบว่า
ค่ะ
เต้าหวย
เต้าหวยน้ำขิง
โอ้เต้าหวยน้ำขิง
เคยเห็นไหมที่ไหนแบบเอาใจคนผู้ใหญ่สูงอายุแบบนี้อะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะแล้วก็ผลไม้นะคะ
แล้วก็ผลไม้แล้วก็ขนมไทยด้วยค่ะ
อ๋อโอเค
อ่ะ ตอนนี้นะคะครบถ้วนแล้วเดี๋ยวเราไป
ตอนนี้พร้อมกินแล้วค่ะ
กินดีกว่าค่ะ
ไปเลยไป
เมื่อกี้แอบเหมามาอีก
เอาละค่ะอาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะโหซีฟู้ดนะคะขาปูยักษ์ค่ะ
ถูกต้องค่ะเราเริ่มด้วยอะไรที่มันกินง่ายๆก่อน
อ่า โอเค
จะได้ไม่เสียเวลา
ดูกายดูกายก่อน
นี่กินง่ายสุด
ฮะกินอะไรกายกินอะไรอยู่
ไข่หวาน
ไข่หวานเหรอครับโอ้กายชอบกินอาหารญี่ปุ่นนี่ดูอากงอาม่า
อันนี้
อะไรอร่อยบ้างครับ
อร่อยทุกอย่างครับ
อร่อยทุกอย่างนี่
นี่จะบอกว่า อร่อยนะ
อันนี้อร่อยค่ะมาม่าแกะเสร็จยังคะ
เสร็จแล้ว
เอาเลยมาดามแอนชิมโหเฮ้ยมันดูขาใหญ่มากเลยนะฮะ
นี่
ไม่ใช่หมายถึงขาเธอใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> ไม่อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยดิ
อ๋อ
คือน้ำ ของก็สดน้ำจิ้มก็แซ่บแบบ
อืม อื
ถูกใจคุณแม่มากค่ะ
ม ดีไหมครับกะเจส อ่า
นี่จะบอกว่าสำหรับคนที่แบบพาผู้หลักผู้ใหญ่มากินอาจจะแบบไม่ชินคุณพ่อคุณแม่ไม่ชินกับการกินซีฟู้ดเย็นๆสามารถตักแล้วก็เอาไปให้เชฟ
ค่ะ อืม กิวได้
grill ได้หรือจะนึ่งหรือจะทำให้ร้อนอะไรเงี้ยได้
อ๋อสั่งได้ อ๋อโอเคจานนี้วางอยู่นานแล้วค่ะช่วยเคลียร์หน่อยค่ะ
<laughs>
อันไหนคะ
จานนี้เราเริ่มที่หมูหันก่อนเลยค่ะป๊าป๊าหันเด้
หมูหันนะ <laughs> ป๊าป๊าหั่นได้ไงแอนหั่นอ่ะ กรอบไหม
กรอบ
อืม
ฮ่องกง มีเนื้อติดนิด
โอเคแล้วก็มาพร้อมกับเป็ดปักกิ่งด้วยนะคะ
ๆ
เออ นะ คำใหญ่ทีเดียว หืม
ดีมากเลยค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยนะฮะ
เป็ดปักกิ่งเนี่ยไปกินบางรายบุฟเฟ่เราจะได้เป็ดที่มันสไตล์ปักกิ่งจริงๆคือมีเนื้อติด
เออเออแต่นี่แบบของไทยหน่อยหนึ่ง
แต่อันเนี้ย สไตล์ที่คนไทยชอบแอนชอบมากเลยแล้วชอบตรงที่เขา
เออ อ๋อ
สั่งแล้วค่อยห่อเพราะฉะนั้น
อ๋อ
หนังมันจะไม่เหี่ยว
อ๋อไม่เหี่ยวไม่เหนียวนะฮะแม่ดีจังเลยปูก็แกะง่ายเออทุกอย่างกินง่ายหมดเลยนะคะไม่เลอะมือ
คือปูเนี่ยดูดีๆเขาผ่ามาเรียบร้อยแล้วคือแทบจะมือไม่เลอะเลยค่ะหอยนางรมนะคะก็มี2ชนิดทั้งฟินเดอร์แคลร์แล้วก็นอร์มังดีนะคะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้อากงชิม
ค่ะ อ๋อ หอยนางรม อืม กงบอกทำไมเป็นภาระฉัน นะดูหน้ากงก่อนนะ <laughs>
โอ้โหอร่อยมากเลย
ยังไม่ได้กิน <laughs> เป็นไงบ้างครับ
ถึงกับซดน้ำเลยดูสิถึงกับซดน้ำเลย
สดไหม สดมากเลยครับอ๋อ โอ้กายพาป๊าไปเอาเครื่องดื่มหน่อยครับ
ตรงนี้เอง
โอ้ตรงนี้นะฮะโอ้นี่มีน้ำ ผลไม้ค่ะอันนี้เราดื่มฟรีหมดเลยค่ะไปเทเลยค่ะน้องกายนะคะน้องกายอยากกินน้ำอัดลม
ไม่เพิ่งเจอ เซเว่นอัพ
นะ ได้เซเว่นอัพไปนี่มีโค้กนะคะ
ป๊าป๊าเทให้หน่อยได้ไหม
กินเป๊ปซี่นะคะ อ่ะอันนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะไปทำอะไรอยู่ครับมาม่าขา
มาม้ามันเล็งคาเวียร์ไว้ค่ะ
โอ้ยคาเวียร์ฮะโอ
คาเวียร์ที่นี่เนี่ยมัน้เป็นจุดเด่นของรายอาหาร Sunday Brunch เลยนะคะ
โอ้โห
เขามีให้เลือกถึง 5 ชนิด
โอ้โหมีทั้งสีต่างๆด้วยเหรอคะ
นะคะ ถูกต้องค่ะ แล้วเราจะทานกับพวกแซลมอนลมควันหรือจะทานกับท็อปปิ้งอื่นๆก็ได้เลย
โอ้ยอาหารอย่างนี้ดีนะคะที่นี่ฮะ
ใช่ค่ะ เรามาชิมฟัวกรากันดีกว่าค่ะ นี่ เขาก็จะมาแบบว่าเป็นชิ้นพอดีพอดีคำนะคะ อร่อยค่ะ
แม่น้ำเผามาแล้ว จิ้มน้ำจิ้มสักหน่อยฮะ เป็นไงสดไหม โอ้
สวรรค์เลย เดี๋ยวรีบไปสั่งเพิ่มก่อน
ถ้าสด <laughs>
<laughs> เป็นอะไร
จะกินเนื้อแล้วค่ะนี่อันนี้เป็นเนื้อแกะนะฮะ
แหลมแหลมนะคะ
แรมค่ะ แรมค่ะมีซอสแอปเปิลนะครับ
เครื่องเคียงหอยมาแล้ว
คือบอกเลย ไม่คาวเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่สาบด้วย
คือดีเลยอ่ะคืออร่อยมาก
จะบอกว่าหายากนะ
ต้องกินอีกคำหนึ่ง ปกตินะจะแบบต้องแบบจะมีกลิ่นสาบกลิ่นอะไรนะ
ใช่
แล้วสุกกำลังดีมาก
สวรรค์ชั้นที่เท่าไหร่คะ
สวรรค์ที่ชั้น7ครับอันนี้แต่ว่ากำลังจะขึ้นชั้น8แล้วอันนี้เป็นเนื้อฮะ
วากิวนะ
เนื้อวากิวนะ ยังไม่ได้ชิมแต่ว่าจากที่หั่นออกมาแล้วเนี่ยก็โอเคไม่ได้เหนียวอะไรแถมมีแบบมีเดียมหน่อยๆ ไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวเลย
นิ่มมาก
ดีงามใช่ไหม มองกล้องฟ้า
เป็นไงครับ <laughs>
อันนี้อร่อย
เจ๊มีปัญหาอะไร
ตอนนี้สนใจอยู่อย่างเดียวสตรอเบอรี่
นะ ฮะ <laughs> เป็น
เขาให้กินชีสนี่กินสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อ่ะเดี๋ยวมาม่าลองชิมชีสเขาหน่อยค่ะ
นี่เขาบอกว่าชีสที่เหมาะกับเด็กๆคืออันนี้
ชีสอะไรคะ
จะมีรสหวานเรียกว่าอะไรไม่รู้
อ๋อ
เพราะว่าเขามาแบบนี้เราเรียกไม่ถูกอ่ะ
เรียกยากเหมือนกันเนาะ อ่ะ เป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอฮะ เป็นชีสจากต่างประเทศเลยนะคะหาทานยากมาก
ใช่ค่ะ แล้วเลือกได้เลย 20 กว่าชนิด
สำหรับคนที่เราพอดีบ้านเราไม่ได้แบบ lover ชีสเนาะแต่ถ้าสมมุติว่า
ใช่
บ้านไหนที่เขาชอบกินชีสเนี่ยนะโหสวรรค์เลยนะ
ใช่
โอเค อะไร
กินอิ่มแล้วเบื่อเบื่อ
เอ้ยเดี๋ยวเขามีมายากลอยากดูเปล่าเดี๋ยวไปเรียกมาให้
โอเค เรียกมาเลยนะขอนักมายากลหล่อๆด้วยเดี๋ยวจะรอดู
เดี๋ยวรอชนเลย โอ้ย จะหล่อหล่อกว่าฉันไม่มีนะ
เฮ้ยเธอขี้เหร่
โอ้โห
ไปเรียกมาไปเรียกมาเลย
พูดจาทำไร
เก็บปลาย อย่างนี้ได้
เฮ้ย
มองทันไหมครับไม่ทันเริ่มใหม่ได้ครับ
<laughs>
ได้ครับได้ครับ ปลายมันหลุดออกมาอย่างนี้เลย
เฮ้ย
อันนี้อันตรายครับหัวรบกวน ครับกลมกลมครับตอนนี้กลมต้องตัดครับแบบนี้ ถามว่าต่อได้ไหมต่อก็ได้ครับด้วยความร้อน ถูอย่างนี้ ถูอย่างนี้ปุ๊บต่อเหมือนเดิมได้
โอ้ย
เชือกสามเส้นนี้ยาวไม่เท่ากันต่อแบบนี้ครับ สั้นกลางยาวมากครับผม
โอ้ย
เก่งมากเลยอ่ะ
เห็นไหมขอบคุณค่ะ
ได้ยังไง
คือจับไม่ได้เลยอะ
สองสาม
เฮ้ย
อันนี้
หายไปไหนหายไปได้ไง
นี่อยู่นิ้วอยู่นิ้ว
หายไปได้ไง
นี่ดูดิดูดิ
ทำไมเร็วอะ
เมื่อกี้ดึงนะฮะ
โอ้
ใส่ไปครับ
แล้ว
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยออกมาได้ไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยโอ้โหเอาใส่ไปทำไม เอ้ยตบมือเร็วตบมือตบมือตบมือโอ้โห งงครับโอ้โห มีโบโซ่แจกด้วยค่ะ สนุกไหม
สนุก
สนุกมากมีโซนของเล่นด้วยพาไปดูหน่อยนะอิ่มด้วยอ่ะไป อิ่มกันแล้วก็มีโซนของเล่นกันด้วยค่ะนี่
มีน้อยน่ารัก
<laughs> มีน้อย สภาพก็ตามที่เห็นเนี่ยลุยกันเละเทะ <laughs> โอ้เป็นไงครับเป็นไง อิ่มไหม
อิ่มอิ่มไปถึงพรุ่งนี้เลย
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมอิ่มอร่อยนะ
ใช่ค่ะ
อยากอยู่ถึงพรุ่งนี้เลย
<laughs> ก็ใครอยากมาแบบนี้นะคะ
ถ้าใครอยากมาอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะก็มาได้ที่ห้องอาหาร Atelier ชั้น2นะคะที่โรงแรม
พูแมนกรุงเทพแกรนด์สุขุมวิทนะคะ
พูแมน <laughs> ใช่ค่ะ
ก็ราคาอยู่ลด 50% นะจองเฉพาะลิงก์ของโรงแรมเท่านั้นเดี๋ยวขึ้นให้ย้ำกันอีกทีอ่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ใช่
บ๊ายบายไปดำน้ำก่อนนะ
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย